คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีประจำวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉย วี ไอ พี นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มรับ วี ไอ พี แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มนี้มีตัว Double วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ และ วี ไอ พี ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ และนี่คือผลงานในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โดยมี วี วี ไอ พี หนึ่ง นั้นแพ้ไปนะครับ แต่ วี วี ไอ พี สอง และทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่านก็สามารถพาสมาชิกทำกำไรในกลุ่มไปได้ด้วยเช่นเคยนะครับ และในตอนนี้นะครับ สี่สิบห้า นาทีได้มีการขยายให้ครอบคลุมแก่ผู้ที่ต้องการซื้อรายวัน ซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ในราคาเพียงแค่วันละ สิบห้า บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รายเดือน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรับบทวิเคราะห์รายวันจะได้รับทั้งหมด ห้า คู่ ได้แก่ตัว Double วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาทีจำนวน สอง คู่ และ วี ไอ พี จากทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีที่มีผลงานดีอีก สาม คู่ รวมเป็น ห้า คู่ต่อวันในราคาเพียงแค่วันละ สิบห้า บาท และในตอนนี้นะครับ หากท่านใดสนใจรูปแบบรายวันสามารถสั่งซื้อผ่านแอดมิน โดยแอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ และหากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เสืออิดก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาท สามารถนำไปแจ้งกับแอดมิน สี่สิบห้า นาที โดยแอดไลน์ไปที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ โดยคุณผู้ชมนะครับใช้วิธีการแคปภาพนี้แล้วนำไปเป็นส่วนลดในการเข้ากลุ่มได้เลยครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลเยอรมันรีเจนอลลีกบาวาเรียนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม อันดับที่ ยี่สิบ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ วี อินแลทิเซน อันดับที่ เจ็ด ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา สถิติในการเจอกัน สิบ เกมล่าสุดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก แปด เกม มี สอง ประตู เจ็ด เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป ห้า เกม และทั้ง สอง ทีมทำประตูได้ทั้ง สอง ฝั่งไป หก เกม เป็นทีมเยือน เอฟ วี อินแลทิเซน นะครับ ทำผลงานได้ดีกว่า สามารถเอาชนะไปได้ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของ ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม ทั้งหมด ห้า เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไป สาม เกม มี สอง ประตูไปทั้ง สาม เกม และออกสูงเต็มเวลาไป สอง เกม มาดูสถิติ สิบ เกมล่าสุดของเจ้าบ้านกันนะครับ สิบ เกมล่าสุด ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไปทั้ง สิบ เกม มี สอง ประตูไปทั้ง สิบ เกม สามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ สิบ ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตู ส่วนทีมเยือน เอฟ วี อินแลทิเซน นะครับ สิบ เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สิบ เกม มี สอง ประตูไปทั้ง สิบ เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง ยี่สิบห้า ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป สิบห้า ประตู ฟอร์ม ห้า นัดที่ผ่านมาของเจ้าบ้าน ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮมนะครับ แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป ห้า เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไปทั้ง สิบ เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับวิกตอเรียเอชเอฟเฟนเบิร์กมาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ส่วนฟอร์มทีมเยือน ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไปทั้ง สิบ เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เจ็ด เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะ เอส วี แฮมสเตเทนมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และราคาในวันนี้นะครับ เปิดมาให้ทีมเยือน เอฟ วี อิแลทิเซนบุกมาต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก โดยราคาในตอนเปิดนั้นราคาของบอลต่ออย่าง เอส วี อิแลทิเซนนั้นมีเรทที่ใกล้เคียงที่จะสามารถเอาชนะราคาไปได้ โดยราคาพูนั้นห่างจากราคาพูที่การันตีว่าจะชนะราคาไปอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เท่านั้นเอง และราคาในภาพรวมก็ยังคงเป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลต่ออีกด้วย ส่วนราคาไหลนะครับ มีการปรับค่าน้ำส่วนต่างมาในทิศทางที่เจ้านั้นให้ความสำคัญกับหน้าบอลต่อ และราคาพูในปัจจุบันอยู่ในเรทที่เชื่อได้ว่า วันนี้บอลต่อจะบุกมาเอาชนะทีมบ๊วยของตารางไปได้อย่างแน่นอน และยังสามารถเอาชนะราคาแฮนดิแคปไปได้อีกด้วย ส่วนราคาอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือน เอฟ วี อี แลทิเซน เป็นต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ เอฟ วี อี แลทิเซน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม ราคาพูตอนเปิดถ้า ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม ชนะจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ถ้า เอฟ วี อี แลทิเซน ชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าสาม จากราคาเปิดนะครับ หนึ่งจุดห้าสาม ของบอลที่ต่อ หนึ่ง ลูก แล้วจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นั้น เป็นราคาที่ใกล้เคียงว่าบอลต่อมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาเปิดนะครับ ราคาผู้ชนะของทีมเยือน เอฟ วี อี แลทิเซน ที่จ่าย หนึ่งจุดห้าสาม นั้น เป็นเรทที่ใกล้เคียงว่าบอลต่อนั้นจะเอาชนะราคา ส่วนราคาผู้ชนะของเจ้าบ้าน ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เป็นราคาที่เสียเปรียบตามเรทเช่นกัน ส่วนราคาผู้เสมอเต็มเวลานะครับที่จ่าย สี่จุดสองศูนย์ เป็นราคาที่สนับสนุนให้บอลต่อนั้นมีประตูเกิดขึ้นอีกด้วย ดังนั้นแล้วนะครับ จากราคาเปิดเป็นราคาที่บอกว่าวันนี้บอลต่อมีความเหนือกว่า และมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ นี่คือราคาเปิดนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับจึงคงให้ทีมเยือน เอฟ วี อี แลทิเซน เป็นต่อที่ราคา หนึ่ง ลูกเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ เอฟ วี อี แลทิเซน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม ราคาพูรอบนี้ถ้า ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม ชนะจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ถ้า เอฟ วี อี แลทิเซน ชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าศูนย์ จากราคาในปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ของบอลที่ต่อ หนึ่ง ลูก แล้วจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับ ราคาผู้ชนะของบอลต่ออย่าง เอฟ วี อี แลทิเซน นั้นอยู่ในเรทที่เชื่อได้ว่า วันนี้นั้นจะสามารถเป็นฝ่ายที่จะเอาชนะไปได้ รวมไปถึงสามารถเอาชนะราคาแฮนดิแคป หนึ่ง ลูกไปได้ด้วยเช่นกัน ส่วนราคาผู้เสมอเต็มเวลานะครับ ก็ยังคงอยู่ในเรทที่บอกว่าสนับสนุนให้บอลต่อนั้นมีประตูอยู่เหมือนเดิม ไม่ต่างจากราคาผู้ชนะของเจ้าบ้านที่จ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นราคาที่ยังคงบอกว่าวันนี้นั้นจะไม่สามารถต้านทานแนวรุกของทีมเยือนได้ และจากสถิติที่ผ่านมานะครับ เมื่อคู่นี้ลงทำการแข่งขันเมื่อไรนั้น อัตราการต่อรองของราคาแฮนดิแคปนั้นไม่เคยเกินราคาครึ่งครบลูก แต่ในวันนี้นะครับต่อรองกันที่ราคา หนึ่ง ลูก และแน่นอนว่าความเหนือกว่าของทีมเยือนนั้นมีมากกว่าสถิติที่ย่ำแย่ของเจ้าบ้านอยู่เป็นอย่างมาก วันนี้ลุ้น สอง ประตูจาก เอฟ วี อีแลทิเซนครับ วี ไอ พี เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก ที เอส วี หนึ่งแปดหกศูนย์ โรเซนแฮม ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจระบบวิเคราะห์รายวันนะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเหมือนกันครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ